สวัสดีครับโยผมครับเอฟรีบลงทุนครับวันนี้นะครับก็จะมาเติมกาวอยู่เหรียญหนึ่งเนาะเป็นเหรียญของ Book of Meme นะครับหรือว่าชื่อเหรียญชื่อย่อชื่อ BOME ครับ โดยเหรียญเนี่ยนะครับอยู่บน chain ของ Solana นะครับ แล้วก็ เหรียญที่อยู่บน chain Solana เนี่ยจริงๆยังมีอีกหลายเหรียญนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆมาอัปเดตครับซึ่ง ผมมี list ไว้แล้วแหละว่าผมเข้าเหรียญไหนไปแล้วบ้างนะเดี๋ยวค่อยอัปเดตทุกๆวันไปเรื่อยๆเนาะ แต่วันนี้นะครับเป็นตัวของเหรียญ BOME นะครับ หรือว่า Book of Meme นะครับ โดยเหรียญนะครับมาดูในตัวของจริงๆผมไม่อยากพาดูใน Binance เลย ผมว่าดูในตัวของ ต้อง Binance แล้วแหละเดี๋ยวเขาเช็คก่อนนะครับ Bitget น่าจะ นานกว่านะโอเคครับเจอแล้ว ด้วย BOME นะครับเป็นเหรียญ Book of Meme ของตัวของ Solana นะเหรียญมีม Solana นะซึ่งมีมเยอะมากนะสำหรับ Solana ของผมMarket Cap นะครับอยู่ที่อันดับ116นะอยู่ที่900ล้านนะ ซึ่งผมประเมินมูลค่าคร่าวๆไว้อยู่ที่ประมาณ 0.3 นะหรือเท่าตัวหนึ่งฮะซึ่งเมื่อเราไปดูนะฮะเทียบกับ ตัวถ้าเพิ่มไปอีก1เท่าตัวนะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านนะ 2,000 ล้านจะไปเท่ากับตัวไหน 2,000 ล้านนะก็จะอยู่ขึ้นมาโซนประมาณ อันดับประมาณ50เนาะโซนโฟกิเนี่ยอาจจะได้อยู่นะโฟกินะฮะกาลาเนี่ยอาจจะมาแทนกาลาได้นะ อาจจะเหนือบองอีกเล็กน้อยเนาะแล้วความ supply มันน้อยกว่านะครับสำหรับตัวผมนะผมว่ามูลค่านะแต่ว่า ช่วงที่ผมจุด TP โซนแรกครับผมเล็งโซนนี้ไว้นะ TP โซนแรกนะ 0.19 กว่าๆเนี่ยเริ่ม TP เนาะเพราะจริงๆผมก็ได้โซน ประมาณเนี้ยมาครับ ก็น่าจะได้ 40-50% ผมโอเคนะมัน ด้วยความผมเพิ่งกลับมาฝั่งคริปโตเนาะแล้วก็ จริงๆแล้ว ผมกะว่าจะมาทำเกี่ยวกับลิงก์เชิญของตัวของ Bitget อยู่เนาะ ผมมองนะครับว่าเหรียญมีมใน Bitget มันเยอะกว่า OKX หลายเท่าตัวเนาะแล้วก็ X ที่มันได้เนี่ยมันได้สูงกว่าตัวของ OKX เยอะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวพอ list ปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็จะแห่ซื้อเหรียญตัวเซตนี้ไปเนาะแล้วราคาก็จะดีดขึ้นนะซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างคุ้มค่านะแล้วโซนที่2จะ TP นะก็ TP โซนประมาณโซนนี้ฮะ โซน3ก็โซนนี้ฮะ ซึ่งถ้าเราลองประมาณการเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ ประมาณราวๆ 100% นะฮะในโซนนี้เนาะ ถ้าตีฟิโบนะฮะก็จะ อยู่ที่โซน ประมาณนี้ฮะ 0.35 นะ ที่ผมบอก 0.3 ถึง 0.35 นะ อาจจะ peak ไปได้นะ เพราะช่วง peak เนี่ย มันจะ peak แรงมากสำหรับคริปโตเนาะ ซึ่งถ้าวัดจากจุดที่เราอยู่ตอนนี้ขึ้นไปนะฮะ ก็ 100% นะทุกคน ผมมองว่า แนะนำว่าน่าหยอดไปสัก นิดหนึ่งนิดหน่อยฮะ 300-500 เนาะ เล่นเหรียญสไตล์นะครับ เหมือนเหรียญซื้อหวยฮะ คือเราไม่สามารถคาดการณ์เกี่ยวกับตัวมันได้แล้ว โดยโปรเจกต์ Book of Meme หรือว่า BOME นะ เขาเป็นเกี่ยวกับเว็บ3เนาะ แล้วก็มาทำหน้าที่นะฮะ เกี่ยวกับ Chain Explorer นะฮะ แล้วก็ Support เกี่ยวกับกระเป๋าตังค์ต่างๆนะ เราลองมาดู ว่ามันทำอะไรได้นะฮะ โดยที่เขียนในCoinMarket นะครับ เขาได้บอกว่าตัวนี้ครับเป็นเหมือนเหรียญมีม เขาบอกตัวเองนะว่าเขาเป็นเหรียญมีมนะฮะ ซึ่งเป็นการพัฒนาซื้อขายนะครับผ่าน ตัวของ Solana เนาะ แล้วก็เป็นเว็บ3นะฮะ เขาบอกว่าเขาเป็นตัวเว็บ3เนาะ ซึ่งถ้าถามเว็บ3หลายๆอย่างเนี่ย อย่างจับเนี่ยขึ้นไปแล้ว ทุกคนจะเห็นว่าจับขึ้นไปแล้วเนาะ ตัวไหนที่ขึ้นไปแล้ว ผมก็ไม่ได้แนะนำให้ทุกคน follow ตามนะ สำหรับเหรียญมีมนะ ผมไม่ได้ follow ผมไม่เล็งเหรียญมีมที่วิ่งไปแล้วเนาะ ผมเล็งเหรียญมีมแค่โซนที่ยังวิ่งไม่วิ่งนะ หรือว่ายิ่งติดลบเนี่ยยิ่งชอบเลยฮะ เพราะว่า เมื่อลบเยอะๆ แล้วเราเข้าไปเนี่ย มันแรงฮะ เหรียญมีมมันแรงนะ แรงมากๆ โอเคครับ จริงๆสำหรับวันนี้ครับ ตัวของโบมเนี่ย ผมไม่ได้มาบอกว่ามันทำอะไรมากเนาะ เพราะว่าด้วยความว่าจริงๆก็มีหลายช่องบอกไปแล้วสำหรับโบมนะ แล้วก็เป็นเหรียญมีม ที่มันวิ่งไปแล้วด้วย ก็เลยยิ่ง ไม่ค่อยได้ จะมาอะไรขนาดนั้นครับ แล้วก็พอดีว่าเพิ่งกลับมาทำช่องเลยเนาะ แล้วก็เห็นว่าโอเค ตัวของ ทรัพย์สินเนี่ยมันคุ้มค่านะสำหรับในการ น่าเก็บนะ คือคุณจะเห็นว่าในเดือนแรกอะฮะ 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันวิ่งมา 1,600% คุณจะไป follow เหรอ ผมไม่ค่อยแนะนำนะ สำหรับตัวผมเองนะ วิ่งไป follow เนี่ย มันยากนะ 1,600% คุณวิ่ง follow คุณตายได้นะ คุณตายได้ มันติดลบที่ เหรียญมีที่มัน risk มันคือ 100% นะ ผมไม่ได้คิดอะไร ผมมองว่าแม่งย่อกลับมาฐานเดิมคืออะไร 50% นะ ถ้าคุณเอาเงินเนี่ย เกือบทั้งพอร์ตคุณไปลงเนี่ยตายนะ แนะนำนะฮะ ถ้าเป็นเหรียญมีมให้กระจายความเสี่ยงเนาะ ส่วนเหรียญ เราเล่นตาม market ก็ได้ครับว่าเหรียญไหน market เท่าไหร่เราใส่เงินเท่านั้นก็ได้ เป็นเรื่องที่ไม่ผิดนะ แต่ว่า ก็ MM ให้ดีฮะสำหรับเหรียญมีมเนาะส่วนตัวผมเนี่ย รีบลงทุนนะฮะ ก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้เป็นคลิปสั้นๆนะเนื่องจากว่าช่องมันลงคลิปไม่ได้นานด้วยนะแล้วก็ จะเป็นซีรีส์ใหม่นะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเหรียญมีมเนาะส่วนตัวของหุ้นนะฮะก็ไม่ค่อยได้มีอัปเดตอะไรมากนะ ถ้าทุกคนอยากแวะไปดู จริงๆไม่มีอะไรเลย เพราะว่าผมเล่นแค่เซ็ตไทยเนาะก็วนอยู่ที่เดิมๆฮะก็เลย แวบๆออกมาเนาะในการ มาดูตัวของคริปโตเพิ่มนะ ซึ่งก็เป็นโซนที่ เริ่มน่าสนใจในการเก็บแล้ว สำหรับตัวของ เหรียญย่อยๆเนาะเพราะ BTC จะเริ่มวิ่งไปทำ high ใหม่ จะสูบเงินมาจากพวกนี้ครับขึ้นไปทำ BTC เนาะ เราดู BTCD ก็ได้ เรียกอะไรวะ BTC.D อ่ะ นี่หมายเขียวๆ BTC Dominance นะทุกคนจะเห็นใช่ไหม เงินมันเริ่มสูบออกจาก BTC ไปเรื่อยๆนะ ใช่ครับ นี่คือส่วนสำคัญนะที่ผมได้อยากให้ดูเนาะ ตราบใดนะฮะที่ มันเหมือนในปี ไหนวะ 24ฮะ ไหนวะ หาไม่เจอ เนี่ยครับตราบใดที่ BTC Dominance เนี่ยมันเกิดการ drop อย่างเงี้ย เราจะ น่าสนใจขึ้นมาทันทีนะเกี่ยวกับเอาคอยเนาะซึ่ง pattern มันครับมันชัดเจนแล้วเนาะผมมองว่า มันเริ่มเป็น triangle แล้วเนาะ มันเริ่มเป็น triangle แล้วเนาะสำหรับ BTC นะ จริงๆตอนแรกผมเข้า BTC ไปโซนประมาณ 40,000 กว่านะ 44,000 50,000 นะ ก็ 40,000 นิดๆก็เข้าไปนะแล้วก็ปิดทำกำไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเด้งนะครับมันจะเด้ง ภาพที่ผมมองนะมันน่าจะเด้งอย่างนี้ครับ เด้งอย่างนี้ครับ ผมมองภาพไปนี้ไว้เนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะก็มีเหรียญมีนะฮะที่มานำเสนออย่างโบมนะที่กำลังลงเลยเนี่ยกำลังลงแป๊บๆๆอยู่เลยซึ่งก็ มันมี trend line ของมันนะที่ชัดเจนนะต่อให้ลงมา test เนี่ยก็ยังน่าเก็บอยู่อาจจะมาเนี่ยทุกคนอาจจะมาลุ้นเก็บโซน demand โซนไหน demand โซนนี้ก็ได้ครับ ตีกว้างๆเนาะว่าจะมาเล่นเก็บโซนนี้ก็ได้ แล้วก็ โซน TP ก็ ก็ high เดิมไปครับ หรือว่าไม่ก็เก็บนี่ TP ตรงนี้ก็ได้ฮะ ตรงนี้ผมอาจจะไม่ TP นะ ตรงนี้ผมอาจจะใช้วิธีว่าเอาขึ้นมากันหน้าทุนเนาะสำหรับ BOME นะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรครับ ตอนแรกจะบอกสวัสดีแหละเพราะโซนเนี้ยครับขึ้นมาก็ 100%แล้วเนาะแต่ว่าสำหรับเหรียญมีมเนี่ยมันต้องแรงกว่านี้ครับมันต้อง 200-300% เนาะ ซึ่งผมมีตัวอื่นที่วิ่งแรงๆแน่นอนสวัสดี รีบลงทุนกับเหรียญมีมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ